สวัสดีครับนักเรียนป สอง ครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ School Objects หมายถึงสิ่งของต่างๆในโรงเรียนนะครับ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งของใกล้ตัวเราและเราก็พบเจอได้ใน ภายในโรงเรียนหรือในห้องเรียนของเรานะครับ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวนักเรียนดูคำศัพท์และอ่านตามครูเลยนะครับ ครับมาดูคำแรกเลยนะครับ ruler ruler ไม้บรรทัด pen pen ปากกา school bag school bag กระเป๋านักเรียน rubber rubber ยางลบ sharpener sharpener กบเหลาดินสอ pencil pencil ดินสอ book book หนังสือ pencil case pencil case กล่องใส่ดินสอ chair chair เก้าอี้ table table โต๊ะ เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดในสมุดนะครับ ให้จดคำศัพท์ เหล่านี้นะครับ ใส่ลงในสมุดได้เลยนะครับ จดต่อจากหน้าเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียน stop หยุด pause คลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกดกดเริ่มดูต่อนะครับ ครับสำหรับคาบนี้ก็ยังไม่มีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนอ่านทบทวนคำศัพท์ที่ครูให้ไว้ดีนะครับ เดี๋ยวคาบต่อไปจะมี งานให้ทำในหนังสือนะครับ ให้นักเรียนจำคำศัพท์พวกนี้ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ